พี่น้องมีสีแบบนี้
วันนี้มาอยู่บ้านพี่แจนครับ <laughs> มาทำเค้กวันเกิดกันเอง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน พี่ฝน สวัสดีค่ะ
ซึ่งวันนี้ เพิ่งวันนี้ป่านจะถ่ายเป็นเบื้องหลังแทนก็คือของพี่ใครจะดูคลิปที่เป็น
ได้
Official อ่ะก็ไปดูของพี่แจนคลิปเกี่ยวกับการทำของป่านก็จะเป็นคลิปที่
ไม่ จันว่าจันจะไม่ถ่ายแล้ว
ไร้สาระไปเลย
ขี้เกียจตัด
เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะไว้ทำอะไรอ่ะ
จะตั้งไว้ได้ นี่ไงเอาไว้ตั้ง เอาไว้เอาไว้ตกแต่งเค้กคือซื้อมา
เฮ้ย
นี่
สีพี่
ตั้งไงอ่ะ
ไฟเปิดไงอ่ะ
อ่ะ
เจนเจนเป็นช่างเทคนิควันนี้
ค่ะ อันนี้ไหม
สวัสดีค่ะ
อันนี้เหรอ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เออ
โอ้
Jenny Cookery นะคะ
แต่ฉันว่าอันเนี้ยมันส้มไปเว้ย เดี๋ยวต้องปรับด้วยไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องปรับด้วยไฟขาว
ให้มันขาวขาวใช่ปะ
เออ
production ใหญ่จริง
ฉันเป็น Natty and เจนจิรา ก็คือวันนี้นะคะเราอ่ะก็ถือโอกาสดีพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดของแจนนะคะ ก็เลยได้น้องๆสองคนค่ะ
คือเลอะมือก็ไม่รู้จะล้างออกหรือเปล่านะ
โอ้โห
อันนี้ก็คือเตรียมผสมสีผสมอาหาร
มันแบบ นี่ ทิ้งทิ้งในนี้ก็ได้ ทิ้งในนี้ก็ได้ มาทิ้งในนี้
ซึ่งมันมีเท่าไหร่นะหกสีเจ็ดสี แต่ป่านอะคิดว่าเราซื้อแค่แม่สีก็พอ ซึ่งไม่รู้ความเชื่อนี้จะจริงหรือเปล่า
คิดว่า
ก็มันก็คงเหมือนสีวาดรูปมั้งใช่ปะ
ผสม เอ้ย อันนี้ต้องสูงกว่านี้เดี๋ยวก่อนนะ
ผสมแป้งเสร็จแล้วน่ารักมาก แล้วก็มาลองเรียงสีดู
อ๋ออันนี้ค่ะ
ใช้ถ้วยหนึ่งส่วนสามค่ะ
เฮ้ยแล้วเราแล้วพอทำเสร็จพี่จะวางตรงไหน
เออ นั่นสิเนาะ เราต้องมีแบบ
จานจาน
หาจานแป๊บนะ ขอล้างจาน
ไม่น่าเชื่อเลยว่าทุกคนจะทำได้ นี่เป็น
สุดยอดเลยอ่ะ
นี่เป็นครั้งแรกใช่ปะ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกของทุกคนนะ
เอ้ยมีประสบการณ์ทำเคปมาก่อน แต่ว่าไม่เคยทำเค้กสีชั้น
เคปเค้ก
แป๊บนึงนะ โอเค
ๆโอ้
ก็คือนัตตี้เออชิมตรงนี้เออ
ได้อยู่ไหนขอชิม
ตรงนี้ชิมตรงนี้
อืม แต่ไม่หวานมาก โอเค โอเค
ก็คือสีแรกเป็นสีสีม่วงเนาะม่วงเหรอ
นี่
อย่าเลยก็เปลือก เออแล้วก็ตีกินเล่นแล้วก็ตีกินเล่น
เออเขาทำอย่างนี้
หรือว่าเราเปิดฝาแทนได้ปะ
นี่ไงมาแล้วเริ่มมาแล้ว ไปโอเคอ่ะ เดี๋ยว
น่ากินจังเลย
มา
เบลเริ่มเลยอะ
โทษนะเราไม่ควรหันอย่างนี้ใช่ปะ
ไม่ควร
เราควรหันอย่างนี้ใช่ปะ
อืม
ครับ
เราโทษนะถ้าถ่ายจากฝั่งนู้นแล้วมันจะเห็นเนาะ
จะถ่ายแล้วค่อยเอามาวางแล้วกัน
อ๋อโอเคอ่ะเราเราตัดแล้วนะ ลงแล้วนะคะ
อืม
ฟึบเฮ้ยมันสวยเว้ย
เห็นแล้วเหรอ
อย่า spoil ดิ
<laughs>
แล้วพี่ต้องเอาออกมาวางชิ้นหนึ่ง
แต่ทีเนี้ยก็คือ
<gasps> มาแล้วค่ะ
กลัวจะล้ม นี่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 อยากให้เห็นอย่างนี้
อ๋อ
นี่เห็นปะทุกคน มันดีงามมากอืม
สุดยอดไปเลยอ่ะ
เฮ้ยมัน มันใช่อ่ะ
แต่ก็ อ่า หรือว่าให้ดูอีกอันนึงก็คือดูตรงนี้ ดูในนี้ ดูในรูนี้ นี่ อ๋อ แต่ครีมอ่ะ โอเค โอเค โอเคมา
ป่านไม่คิดว่า
เฮ้ย ขอโทษอ่ะ
ป่านไม่คิดว่าเราจะเห็นการทำเคปเค้กตรงหน้าแล้วก็คนใกล้ตัวเราทำนะ เพราะว่าเคยความคิดมันดูยากอะ แต่มันออกมาแบบดูดีมากๆเลยอะ
อืม อร่อยด้วย อร่อยด้วยนะ
ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่แจนแล้วก็ขอบคุณที่เปิดบ้านให้พวกเราเข้าไปเล่นกัน ใครจะติดตามพี่แจนนะ ก็ทิ้งเดี๋ยวป่านจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเลย